ห้องนี้เลยคดีนี้เป็นเหมือนเกมหมากรุก ที่ฆาตกรเป็นคนเดินเกมก่อน และผมต้องอ่านเกมของเขาให้ขาด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายผมย้อนกลับไปในช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุการณ์ผ่านพยานปากสำคัญอย่างน้าสมศรีผู้ที่ทำงานในอาคารเดียวกับผู้ตาย น้าสมศรีเล่าว่าก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบลง เธอได้ยินเสียงกรีดร้องที่แผ่วเบาตามด้วยเสียงบางอย่างที่ดังกึก และความเงียบก็เข้าปกคลุมทันที เธอคิดว่าแต่จะเป็นแค่การทะเลาะกันปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สบายใจ ผมพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวจากคำบอกเล่าของเธอ ซึ่งเป็นหลักฐานเดียวที่เชื่อมโยงเราเข้ากับเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุ น้าสมศรีบอกว่าเธอเห็นผู้ตายกลับเข้าห้องพักในช่วงเย็น พร้อมกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ชายคนนั้นสวมเสื้อฮู้ดสีดำและดูมีท่าทีที่ลึกลับ เธอไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเป็นนกพิเศษ นอกจากความรู้สึกไม่ชอบมาพากลบางอย่าง ผมจึงเริ่มมุ่งเป้าไปที่ชายหนุ่มคนนั้น แต่คำบอกเล่าของน้าสมศรีมีเพียงเท่านี้ และไม่มีใครเห็นชายคนนั้นอีกเลย ผมจึงต้องย้อนกลับไปที่ห้องเกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อหาเบาะแสที่หลงเหลืออยู่ ทุกชิ้นส่วนของเรื่องราวเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจาย และเสียงกรีดร้องที่น้าสมศรีได้ยินอาจเป็นเอ็นก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง นั่นคือสิ่งเดียวที่ผมมั่นใจว่าต้องมีความหมายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ผมไม่ปล่อยให้หลักฐานชิ้นเล็กๆ ชิ้นนี้หลุดมือไป ผมนำสายโทรศัพท์ที่ถูกตัดส่งไปให้ทีมผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ทำการตรวจสอบอย่างละเอียด และสิ่งที่พวกเขาพบก็ทำให้คดีนี้พลิกผันอย่างคาดไม่ถึง การตัดสายไม่ได้ใช้คีมตัดสายทั่วไป แต่กลับใช้เครื่องมือที่มีลักษณะเฉพาะบางอย่าง ที่ทิ้งร่องรอยการตัดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน เอ็นร่องรอยที่ประณีตจนเกือบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ราวกับว่าผู้ที่ตัดมันมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ไม่ใช่แค่ฆาตกรทั่วไปที่คิดจะปิดปากเหยื่อเพื่อหนีความผิด แต่เป็นคนที่ต้องการส่งสารบางอย่าง ผ่านการกระทำนี้ การวิเคราะห์เครื่องมือที่ใช้ตัดสาย กลายเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดีนี้ ไม่ใช่เครื่องมือที่หาซื้อได้ทั่วไปในท้องตลาด แต่เป็นเครื่องมือเฉพาะทางที่มีความแม่นยำสูง ผมเริ่มสืบค้นข้อมูลย้อนหลังไปถึงผู้ที่ครอบครองเครื่องมือลักษณะนี้ รวมถึงผู้ที่มีความสามารถในการใช้งานมันได้อย่างชำนาญ การตรวจสอบร่องรอยการตัดบนสายโทรศัพท์ทำให้ผมเริ่มเห็นภาพของฆาตกรที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ใช่แค่คนร้ายธรรมดา แต่เป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในงานบางอ่าง เบาะแสจากสายโทรศัพท์ที่ถูกตัดทำให้ผมเริ่มสืบไปถึงคุณโจ ช่างเทคนิคด้านเครือข่ายโทรศัพท์ ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานกับผู้ตายเมื่อหลายปีก่อน ผมบุกไปหาเขาที่ออฟฟิศที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และสายไฟระโยงระยาง เขาดูเป็นคนขี้กังวลและมีท่าทีปิดบังอะไรบางอย่าง ผมเริ่มพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับคดี และร่องรอยการตัดสายโทรศัพท์ ที่พบคุณโจมีปฏิกิริยาที่แปลกไป เขาไม่ยอมมองหน้าผมตรงๆ และพยายามเบี่ยงเบนประเด็นการสนทนาอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อผมเริ่มพูดถึงเครื่องมือเฉพาะทางที่ใช้ในการตัดสาย เขากลับมีสีหน้าที่ซีดเผือดลงทันที ผมรู้ทันทีว่าเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ ผมจึงใช้เทคนิคการสอบสวนทางจิตวิทยา เพื่อบีบให้เขาเปิดเผยความจริงออกมา ผมเล่าให้เขาฟัง ดังถึงความแม่นยำในการตัดสาย และความรู้เฉพาะทางที่ต้องใช้ในการทำเรื่องแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่ใครจะทำก็ได้ คุณโจจึงเริ่มยอมเปิดปาก เขาเล่าว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยขโมยข้อมูลสำคัญบางอย่างจากบริษัทที่พวกเขาทั้งสองเคยทำงานอยู่ และข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อเมื่อคุณโจรู้เรื่อง เขากลับพยายามที่จะขัดขวางและปกป้องบริษัท ซึ่งนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกในคดีนี้ ข้อมูลจากคุณโจนำผมมาสู่คุณทนายวีระ ทนายความประจำบริษัทที่คุณโจและผู้ตายเคยทำงานด้วย ผมเข้าพบคุณทนายวีระในสำนักงานที่หรูหราของเขา เพื่อสืบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติม คุณทนายวีระดูสงบและสุขุม แต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเฉียบคมและระมัดระวัง ผมเริ่มด้วยการถามถึงความสัมพันธ์ ระหว่างคุณทนายวีระกับผู้ตาย และเรื่องราวการแบล็ก มนที่คุณโจเล่าให้ฟัง คุณทนายวีระปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และบอกว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องข้อมูลที่ถูกขโมยไปเลย เขาอ้างว่าผู้ตายเป็นเพียงพนักงานธรรมดาคนหนึ่ง ที่ลาออกไปอย่างเงียบๆ และไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่เมื่อผมแสดงหลักฐานจากคุณโจให้เขาดู สีหน้าของเขากลับเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ยังคงรักษาสีหน้าเรียบเฉยเอาไว้ได้ ผมรู้ทันทีว่าเขากำหนด ลังเล่นเกมกับผมอยู่ ผมจึงตัดสินใจใช้เทคนิคการสอบสวนที่เคยใช้กับคุณโจอีกครั้ง ผมเล่าให้คุณทนายวีระฟังถึงความซับซ้อนของคดี และความตั้งใจของฆาตกรที่ต้องการจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ ให้ผมสำคัญที่ทำให้คุณทนายวีระเริ่มยอมพูด ความจริงเริ่มคลี่คลายเมื่อผมได้รับข้อมูลจากคุณทนายวีระ เขาบอกว่าผู้ตายไม่ได้ขโมยข้อมูลไปเพื่อแบล็กเมล แต่เธอตั้งใจจะเปิดโปงความจริงบางอย่างที่บริษัททำผิดกฎหมาย และเธอกำลังจะแจ้งเบาะแส ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่เกิดเหตุ ผมจึงกลับไปที่ห้องเกิดเหตุอีกครั้ง และตรวจดูโทรศัพท์ของเธออย่างละเอียด ผมพบว่าในบันทึกการอโทรออกล่าสุดผู้ตายพยายามโทรหาเบอร์ของศูนย์แจ้งเหตุฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเบอร์ที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อปกติของเธอเลย นั่นเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าเธอตั้งใจจะเปิดโปงความจริงบางอย่างก่อนที่จะถูกฆ่า ผมจึงประสานงานกับศูนย์แจ้งเหตุฉุกเฉิน และขอให้พวกเขาตรวจสอบบันทึกการโทรเข้าจากเบอร์ของผู้ตาย และสิ่งที่พบก็ทำให้ผมตกใจอีก ครั้งในบันทึกระบุว่ามีสายเรียกเข้าจากเบอร์ของผู้ตายจริง แต่สายนั้นกลับถูกตัดไปก่อนที่โอเปอเรเตอร์จะได้รับสาย และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือโอเปอเรเตอร์ที่รับสายในวันนั้น กลับเป็นคนคนเดียวกับที่คุณโจเคยกล่าวอ้างถึงในคำให้การก่อนหน้านี้ ความจริงที่ซับซ้อนเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ การตัดสายโทรศัพท์ในวันนั้นไม่ใช่เรื่องมกบังเอิญ ความจริง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันได้ ผมกลับไปหาคุณโจอีกครั้ง คราวนี้ผมไม่ได้ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท แต่ผมต้องการรู้เรื่องราวส่วนตัวระหว่างเขากับผู้ตาย และความจริงที่ผมได้รับรู้ ก็ทำให้ผมเข้าใจถึงแรงจูงใจที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังคดีนี้ คุณโจยอมรับว่าเขาไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกับผู้ตาย แต่พวกเขาทั้งสองเคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้น และเขาก็รู้นักเธอมาก แต่เมื่อผู้ตายตัดสินใจเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับบริษัท เธอเลือกที่จะทำมันด้วยตัวเอง และไม่บอกให้คุณโจรู้ นั่นทำให้คุณโจรู้สึกว่าเธอหักหลังเขา และความเจ็บปวดจากการถูกทรยศทำให้เขาตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องบริษัท และเพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดที่เขาได้รับ คุณโจบอกว่าในวันที่เกิดเหตุ เขาพยายามติดต่อ อผู้ตายหลายครั้งเพื่อขอให้เธอเปลี่ยนใจ แต่เธอกลับปฏิเสธ และบอกว่าเธอจะเปิดโปงความจริงให้ได้ คุณโจจึงตัดสินใจที่จะทำลายทุกอย่างที่เธอพยายามจะทำ และนั่นคือการตัดสายโทรศัพท์ ก่อนที่เธอจะได้เปิดโปงความจริงทั้งหมด ความเจ็บปวดจากความรักและการหักหลังทำให้เขามองข้ามทุกอย่าง และกลายเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่การฆาตกรรมครั้งนี้ มีเริ่มเห็นภาพที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ คดีนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ยังมีเรื่องของความรักและความแค้นเข้ามาผสมผสานกันอย่างลงตัว ทุกหลักฐานที่ผมรวบรวมมาไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการตัดสายโทรศัพท์ที่ประณีต ข้อมูลจากคุณโจและคำให้การของคุณทนายวีระ ชี้เป้าไปที่บุคคลคนหนึ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย เขาคือเจ้านายของบริษัทที่ผู้ตายเคยทำงานด้วย ผมตัดสินใจใช้แผนการสุดท้ายเพื่อบีบให้เจ้านายยอมรับความผิด ผมจัดฉากให้มีการนัดพบกันในห้องสอบสวน และนำคุณโจและคุณทนายวีระมานั่งร่วมกันในห้องนั้นด้วย ผมเริ่มด้วยการเปิดเผยความจริงทั้งหมดที่คุณโจเล่าให้ฟังถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับผู้ตาย และแรงจูงใจในการตัดสายโทรศัพท์ แต่เจ้านายยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย ผมจึงหยิบสายโทรศัพท์ที่ถูกตัดขึ้นมาและวางมันลงบนโต๊ะ พร้อมกับบอกเขาว่าสายโทรศัพท์ผดเส้นนี้ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนตัด แต่มันบอกว่าใครเป็นคนบงการ เจ้านายเริ่มมีสีหน้าที่ตื่นตระหนก และเมื่อผมหันไปมองคุณทนายวีระ เขากลับพยักหน้าให้ผมเล็กน้อย ผมจึงรู้ทันทีว่าเจ้านายไม่สามารถหลบหนีความจริงไปได้อีกต่อไป ผมเล่าถึงการที่เจ้านายรู้เรื่องที่ผู้ตายจะเปิดโปงความจริง และพยายามติดต่อคุณโจให้มาจัดการกับเรื่องนี้โห โดยใช้เครื่องมือตัดสายโทรศัพท์ เฉพาะทางที่เจ้านายเคยให้คุณโจ เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างเครื่องมือสื่อสาร เฉพาะทางที่บริษัทเป็นผู้พัฒนา ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมาแล้ว และไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป ในที่สุด คดีสายโทรศัพท์มรณะ ก็ถูกคลี่คลายลงได้ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย เจ้านายยอมรับสารภาพความผิด และถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย คุณโจและคุณทนายวีระเป็นพยานสำคัญที่ทำให้คดีนี้จบลงได้ด้วยดี ส่วนข้อมูลที่ผู้ตายต้องการเปิดโปงนั้น ผมได้ส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และทำการตรวจสอบอย่างละเอียด จนในที่สุด บริษัทก็ถูกดำเนินคดี ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน การเสียชีวิตของผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สูญเปล่า เธอได้กลายเป็นวีรสตรีที่ยอมสละชีวิตเพื่อเปิดโปงความจริงอันดำมืด และการตัดสายโทรศัพท์ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การก่อกวนในตอนแรก กลับกลายเป็นรหัสลับที่นำผมไปสู่ความจริงทั้งหมดได้ ผมเชื่อเสมอว่าทุกหลักฐานที่ฆาตกรทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ล้วนมีความหมายอย่างที่ซ่อนอยู่ และการไขรหัสลับเหล่านี้ต่างหากคือหน้าที่ที่แท้จริงของนักสืบ ผมมองไปที่สายโทรศัพท์ที่ถูกตัดขาดที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของผม มันไม่ได้ดูเป็นวัตถุที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่มันกลับเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ในการตามหาความจริง ผมรู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่ได้ทำให้คดีนี้จบตามหามัน และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของรหัสสายปริศนา คดีสายโทรศัพท์มรณะ ที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุก และข้อคิดดีๆ จากเรื่องราวนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ ผมหวังว่าทุกคนจะเชื่อมั่นในความยุติธรรม เหมือนที่ผมเชื่อเสมอมา ถ้าคุณชื่นชอบการไขปริศนาและการสืบสวนคดีที่ซับซ้อนแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DetectiveCodeM ของเราด้วยนะครับ และถ้าคุณมีความคิดเห็นหรืออยากให้ผมเล่าเรื่องราวคดีไหนอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย และอย่าลืมนะครับ ความจริงไม่เคยหลับไหล แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ